สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจหลายๆคน เบย เป็นไงครับผม เป็นตาสีแซ่บสู่คน โอ้แม่ครับผม นี่คือผลงานของผู้บ่าวแนวแก้ของครับผม ดู ดู เรามาดู มาเชียร์มาชมนำกันครับ ว่าคือตะต้นสัตว์วะ นี่ครับน้องผู้บ่าวแนวแก้ของ <laughs> โอเคนะครับนะ นี่คือสมญานามผมครับ วันนี้เรามาดักหนูครับ โอ้ยเนาะ ว่าสิบ่เอาหรือแม่ ไม่น่าโดนเลยแม่ โอ้ยเนาะ น้ำตาจะไหลหลั่ง นี่ครับ เรียกว่าขี้ทูดป่องคนครับผม ไม่โลกสวยเหมือนเดิมครับ ไม่โลกสวย ย้ำนักย้ำหนำ ไม่โลกสวยครับ แต่ผมอยากได้แฟนสวยครับ เฮ้ยนะ นี่ครับนะ ผู้บ่าวแนวแก้ได้หนึ่งเมล็ดครับ เราจะเก็บแล้วนะครับ ขออนุญาตเก็บหนูครับ จุ๊บจุ๊บนะครับ ผมเก่งหรือเปล่าครับเนาะ นี่ครับ เรียกว่ารูปกะหล่อ หากินกะหมาน สีกะแซ่บครับ ว่ามันผมเหรอครับ มันเป็นอะไรสุขสวัสดิ์วัดวะ <laughs> นะ นี่ครับนะ นี่ครับนะ นี่คือหนึ่งเมล็ดแรกจากผลงานผมนะครับ ที่ดักหนูมาวันนี้ครับ พิกัดนาแถวนี้เขาเรียกว่านาอะไรวะ เขาเรียกว่าอีหยังวะ ว้าว ผมจำไม่ค่อยได้ นี่เขาเรียกว่าความจำฉันสั้นแต่รักฉันยาวครับผมนะ <laughs> นะ เขาเรียกว่าแถวอีหยังวะ ไม่รู้ ไม่รู้ ผมจำไม่ได้ครับ ผมลืมข่าวนะครับ นี่เขาเรียกว่า ผมเริ่มอายุแล้ว เขาเรียกว่าเริ่มแก่ครับนะ เห็นแล้วสิ เฒ่าแต่แข้วแอวยังดีครับผม ขออนุญาตเก็บกู้ครับ หนึ่งเมล็ดครับ โอ้ย เป็นตาสีแซ่บสู่คนครับ โชว์ตะเวนเนาะ ตะวันครับ โอ้ย นี่ครับ ชิ้นแรก ชิ้นแรกครับ เขาเรียกว่าชิ้นแรกแหกหมาน หมาน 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 เราจะเอางี้ครับ เราจะถ่ายวิดีโอยาวๆนะครับ ยาวนิดหน่อยครับ เพราะเรียงผมได้หนึ่งเมล็ดครับ ดู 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 ทำไมผู้สาวสมัยสมัยกำลังเยี่ยวหวานครับนี่เลยครับ ยามอยากไปจะกินเบิดโตครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆครับนะ โอ้ คือมันก็เก่งดูวะ เว้ยนะ โอเคนะครับ เราจะไปอย่างนี้นะครับนะ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่นะครับนะ โอ้ ใส่หนูกับเก่งใส่ของก็ดีครับ โอ้ ไม่ใช่ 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 โอ้ เนี่ย ถ้าเป็นผู้สาวส่ำน้อยอย่างที่ผมบอกนะครับ ขณะนี้กำลังเยี่ยวหวานครับนะ โอ้ยนะ ยามอยากไปจะกินเบิดโตนะพี่น้องเนาะ ลุงป้าน้าอา โอเคนะครับเนาะ ย้ำนักย้ำหนาครับ ปุกาด ปุกาด เป็นได้ แนวแก้ตัวใหม่เป็นได้ ทั่วถึงกันละไป <laughs> ฝากลุงป้าน้าอาครับผม แนะนำบอกให้หน่อยนี่นะครับเนาะ แนวแก้ตัวใหม่นะเป็นจังใด เขาว่าขมแต่ดีเขาว่านะครับเนาะ ใครได้ลองแล้วเม้นใต้คลิปนะครับเนาะ แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ ใครไม่บันเทิงแต่ผมบันเทิงครับผม อุ้ยนะ เป็นตาสีแซ่บสู่คนนะครับเนาะ โอ้ บรรยากาศตอนเช้าๆที่ทุ่งหญ้าสุวรรณาสุวรรณภูมินะครับเนาะ โอ้ แม่สาวน้อยเรื่องหนึ่งเมล็ดเนาะ โอ้ยนะ จะมันคักมันแน่แล้วข่อยนี่นะ โอเคนะครับ เราจะเดินเยี่ยมหนูต่อไปครับ โอ้ ผมว่ามันน่าจะอยู่หลายตัวนะแม่สาวน้อย <laughs> แต่เราได้หนึ่งเมล็ดครับผม หลังต่อไป โอ้ ผมว่ามันตัวขวยหลายหลายครับ น่าจะมีตัวหลายตัว แต่ผมได้ตัวเดียวผมก็ดีใจตายห่าแล้วครับผมนะ <laughs> เดินเชียร์ครับผม ผมว่าไม่โดนแล้วนะ โอเคครับ ผมขออนุญาตเก็บกุ้งเลยนะครับ ผมจะขอปิดคลิปนี้นะ นี่ครับ นี้นะ ผู้บ่าวแนวแก้ครับ หนึ่งเมล็ดครับผม สวัสดีพี่จับหำ หำ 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 แม่ โอ้ กัน